เปิดประตูสู่โลกแห่งสีสันและลวดลายโบราณ ที่ซ่อนเรื่องราวของผู้คนและธรรมชาติไว้ในทุกฝีมือการทอผ้า
ร่วมทริปออกเดินทางกับ Green Trail Laos Travel พาไปสู่หมู่บ้านชนเผ่าไตแดง ที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันเงียบสงบ และงดงามท่ามกลางทุ่งนาอันเขียวชอุ่ม พบกับผู้หญิงไตแดงวัยมากประสบการณ์ ที่นั่งอยู่หน้ากี่ทอผ้าแบบโบราณ ส่งผ่านภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น ทุกการขยับมืออย่างชำนาญของเธอ คือการร้อยเส้นด้ายสีสด ให้กลายเป็นลวดลายผ้าทอที่มีความหมาย สะท้อนเรื่องราวของวิถีชีวิต วัฒนธรรม และความเชื่อของชาวไตแดง เสียงกระทบกี่ดังก้องเบาๆ ผสมกับรอยยิ้มอบอุ่นของกลุ่มทั่ว ทำให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสถึงความภาคภูมิใจในงานฝีมือ และมรดกทางวัฒนธรรม การมาเยือนหมู่บ้านนี้จึงไม่ใช่เพียงการชมงานทอผ้า แต่คือการซึมซับวิถีชีวิต เรียนรู้ประวัติศาสตร์จากคนท้องถิ่น และเก็บความประทับใจกลับไปในหัวใจอย่างไม่มีวันลืม